ค่ะวันนี้พี่ทรายก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อเจ้าบลูทูธตัวนี้นิดนึงพี่ทรายเองก็เป็นคนไม่ค่อยคล่องกับการเชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันเชื่อมต่อยากไหมนะคะพูดง่ายๆว่า ตัวนี้นะคะ ในการเชื่อมต่อเขาจะกดเข้าไปยังไงเอ่ยอันดับแรกเลย เห็นเจ้าฟันเฟืองนี้นะผิดถูกค่อยว่ากันนะ ฟันเฟืองเสร็จปุ๊บอ่ามาเจ้าตัวบลูทูธเลยค่ะ เจ้าตัวบลูทูธ เพิ่มอุปกรณ์ ค้นหาอุปกรณ์ แต่ว่าเราก็หยิบโทรศัพท์ของเรามาเครื่องหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาค้นหาอุปกรณ์กันนะคะ อ่ะเห็นไหมขนาดนี้พี่ไซยังหาไม่ได้เลย ฟันเฟืองเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่า เปิดบลูทูธโอ้โห เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวพี่ไซลบตัวนี้ของพี่ไซออกก่อน ลบออกให้หมดเลย อ่า เยอะเหลือเกินในการเชื่อมของพี่สายพี่สายลบก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเราเชื่อมค้างไว้เยอะมากอะค่ะ เขาก็จะ จำไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นหลายคันอยู่เหมือนกัน อ่ะ เราค้นหาตรงนี้เลย เราค้นหาเลยนะคะ เจอไหมเอ่ย เจอไหมเอ่ย แอบเจอกันนิดนึง อ่า จะเป็นของพี่ทราย จะเป็นของ iPhone เดี๋ยวพี่ทรายลองค้นนิดหนึ่งนะคะ รอ รอเขาขึ้นก่อน จริงๆแล้วของเราจะโล่งเลย ค้นหาก่อน ค้นหา อ่า เขาจะขึ้นมาแล้วนะคะ จะเป็น CarPlay Audio Car Audio นะคะ Car Audio กดเข้าไปตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ iPhone Y แป๊บหนึ่งอ่ะ จับคู่ตกลง จับคู่เขาเลย อนุญาต ขึ้นไหมขึ้นไหม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาดูกรณีเลยจับคู่ iPhone กับ Apple CarPlay นะคะ ตอบตกลงว่าใช่ อ่า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะมาขึ้นเลยเป็นเจ้าตัวบลูทูธสีฟ้าๆนี่ขึ้นมาเลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังตรวจสอบขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ทรายจะเดินทางพาเจ้าคันนี้ ไปขอนแก่น ลูกค้าแชร์ location มาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเขาขึ้นไปแล้วจะเป็นเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะพี่ทรายจะเปิดแผนที่เลย เส้นทาง ตกลงเริ่ม ทุกอย่าง
มุ่งหน้าทางตะวันออก
ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลย ระหว่างเดินทางอยากฟังเพลงก็เปิดเพลงได้เลยนะ อ่ะค้นหาเพลงเพลงเพลงอ่ะ อ่ะเพลงไปก่อนสมมุติละกัน อ่ะพี่ทรายก็จะเปิดเพลงไปด้วย นี่เลย ขึ้นไหม เปิดเสียงก่อน เสียงก็จะขึ้นมาแล้วก็ดูแผนที่ไปด้วยได้ เขาก็จะมีการบอกนะวิธีการนำทางของเราไปด้วยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้อีกคลิปดีๆ เป็นคลิปเล็กๆ สั้นๆ ถ้ายังไงก็ เอ่อฝากคอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากจะให้ทีมงานทำเป็น คลิปแบบไหน การใช้งานแบบไหนทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวพี่ทรายขอตัวจากลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ